สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการประกอบตู้ฟักไข่รุ่น หกสิบสี่ ฟองแบบสีเทานะคะ ส่วนฐานนี้นะคะจะเป็นฐานด้านล่างสุดของตู้นะคะ ส่วนที่เป็นช่องนี้นะคะจะเป็นที่เก็บน้ำค่ะ เราสามารถเติมน้ำได้จากด้านหลังของตู้นะคะ เป็นรูเล็กๆสองรูนี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาถาดเกิดลงไปนะคะ ถาดเกิดจะใช้เวลาเมื่อต่อลูกไก่เจาะไข่นะคะ หรือไก่ลูกไก่อนุบาลนะคะ จากนั้นเราจะเอาฐานชั้นกลางลงค่ะ ตู้ หกสิบสี่ ฟองเป็นแบบลิ้นชักนะคะ ลิ้นชักแบบหนึ่งชั้นค่ะ จะเป็นถาดกลิ้งนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบลิ้นชักนะคะ ใส่เข้าไปตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่คือวิธีการใส่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมาสอนวิธีการใช้ใส่อันนี้นะคะ แท่งกลิ้งนะคะ ตรงนี้จะเป็นเหลี่ยมนะคะ ให้หมุนเข้ากับตรงนี้นะคะ แล้วก็ดันลงไปเลยค่ะ เมื่อลูกไก่เราเจาะแล้วนะคะ เราสามารถเอาแท่งนี้ออกได้นะคะ เพื่อให้ลูกไก่จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ คือเรียกว่าถาดเกิดนะคะ หรือเป็นที่ฟักสำหรับของลูกไก่อนุบาลนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาต่อเชื่อมเข้ากับตัวบอร์ดนะคะ อันนี้คือขั้วนะคะ ให้เราต่อเข้าด้วยกันเลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝานะคะ แล้วก็เปิดใช้งานเครื่องได้เลยค่ะ เสียบปลั๊กเข้ากับตัวบอร์ดควบคุมนะคะ แล้วก็เสียบปลั๊กเข้ากับไฟบ้านอีกทีนึงค่ะ จากนั้นก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ